สวัสดีค่ะ มาดูร้านถูกดีธีรธรการค้าค่ะ วันนี้สินค้ามาส่งวันแรกของเดือนกุมภาพันธ์ 2566 ค่ะ สินค้ามาค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวค่ะ 500 กว่ารายการ วันนี้พนักงานเราอยู่กันสองคนจะไหวหรือเปล่าเอ่ย ค่ะ พอลงสินค้าเสร็จแล้วก็ต้องเช็ครายการให้ครบถ้วน
ยังค่ะต้องเช็คของให้เสร็จก่อน
เช็คทุกตัวเลยนะคะ
แล้วค่อยถึงเอาเข้าได้
ใช้เครื่อง จะมีเครื่องสแกนยิงบาร์โค้ดทุกชิ้นทุกอันนะคะ เช็คให้ครบตรวจนับให้ถี่ถ้วน ถ้าอันไหนไม่ถูกก็รีบแย้งค่ะ ขนส่งจะยังไม่ไปไหนนะคะ จะอยู่กับเราจนกว่าเราจะเช็คสินค้าเสร็จให้เรียบร้อย
วันเล็กห้ารถของ
นี่ค่ะ มีการตรวจนับตรวจเช็คทุกชิ้นทุกอัน
เอาของก่อนเลย
ดูสินค้าแต่ละตัวว่าบรรจุภัณฑ์หรือว่ากล่องพัสดุที่ส่งของมาให้เราเป็นยังไง ต้องดูให้ถี่ถ้วนนะคะ ให้รอบคอบเลย อย่าปล่อยปละละเลยแม้แต่ชิ้นเดียวค่ะ ถ้าสินค้าตัวไหนมีปัญหา ขาดตกบกพร่องหรือชำรุด เราต้องรีบแจ้งขนส่ง และก็ทำเรื่องเคลมให้กับบริษัทภายใน
หืม
24 ชั่วโมงค่ะ รีบทำนะคะ
นี่เหรอ
มันเป็นผลประโยชน์ของเราค่ะ เป็นผลประโยชน์ของ partner
อันนี้คืออะไรจิ๊บ
ต้องรีบแจ้งเคลมเข้าไป
บอก
สินค้ามีขาดมีเกินค่ะ ขึ้นอยู่ที่ตัวเรานะคะว่าจะรอบคอบขนาดไหน เนี่ยค่ะ แต่วันนี้คนจัดสินค้าเราจะทำเสร็จกี่โมง เนื่องจากสินค้ามาก็บ่ายโมงแล้วนะคะ กว่าจะลงเสร็จ กว่าจะเช็คเสร็จอีก กว่าจะได้เอาเข้าร้าน น่าจะดึกเลยค่ะวันนี้ คนช่วยก็ไม่อยู่
นะคะถ้านับแล้วหนึ่ง ก็สามนี่ก็สี่
อยู่กันสองคนค่ะ ของมีแต่ของหนักๆเลยนะคะ เนี่ยค่ะ เพื่อนๆที่เข้ามารับชม ทำตามคลิปนี้เลยนะคะ ถ้าหากว่าสินค้ามาแล้วเราต้องทำยังไง ตรวจเช็คยังไง นี่ค่ะพนักงานที่ร้านก็คือจะดูทุกชิ้นทุกกล่อง ว่าบรรจุภัณฑ์เป็นยังไง ตัวที่เป็นกล่องเป็นลังพวกนี้ก็จะไม่ยากค่ะ ถ้าเห็น มันเห็นง่ายเนาะเวลาสินค้ามาถ้ามีความเสียหายแล้วก็แจ้งเคลมได้เลย
อืม
แต่กล่องสีเขียวเนี่ยค่ะจะเป็นสินค้าแบบย่อยๆ กล่องพลาสติกสีเขียวค่ะ อันเนี้ยจะเป็นสินค้าย่อย ต้องไปเช็ค ในกระดาษขาวที่เขาเอามาให้ค่ะ หลังจากที่เรา แกะซีลล็อกกล่องออกมาแล้ว ก็ต้องไปนับรายการในนั้นทุกชิ้นทุกอัน ถ้ามีขาดมีเกินหรือมา
พอดีเลยบทเทศแล้ว
เสียหายชำรุดในกล่องก็แจ้งเคลมได้ค่ะ
ของต้องของ
เนี่ยค่ะมานี้ไม่ได้ยากเกินไป
เกิดได้
แต่ก็ไม่อยากให้เผลอเรอหรือว่า ทำง่ายๆนะคะ บางร้านเนี่ยแกะมาไม่เช็คก็มีค่ะ มันจะเกิดผลเสียผลกระทบแก่ร้านของเราเอง
แยก แยกลัง
ทางเครื่องมันเบิดแล้วมันเหลือ
ต้องรอบคอบนะคะ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
เพื่อผลประโยชน์ของร้านเราเองค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่เข้ามารับชมมาติดตาม อย่าลืมกดแชร์กดไลค์ด้วยนะคะ
มัน เลี่ยงมาบ่ได้จ้ะมัน
สวัสดีค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ